ปกติเวลาเราพูดถึงการบริโภคผักวันหนึ่งค่าขององค์การอนามัยโลกที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ยนะครับก็คืออย่างน้อย 400 กรัมหรือว่า 4 ขีด แต่ถ้าพูดถึงกัญชาคุณผู้ชมเราพูดถึงขนาดนั้นไม่ได้นะครับ
4 ขีดไม่ได้ใช่ไหมฮะ
4 ขีดเนี่ยเยอะเกินไปคุณผู้ชมอาจจะต้องมาว่ากันเป็นใบเลย
อ่า
ถ้าไปดูจากประกาศของกระทรวงสาธารณสุขก่อนหน้านี้ก็มีการปลดล็อกการใช้งานบางส่วนของกัญชาซึ่งก็รวมไปถึงส่วนใบด้วยนะครับทางหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตเองก็เริ่มเอาไปต่อยอดบางหน่วยงานก็เอาไปต่อยอดเป็นเรื่องของยาบางหน่วยงานก็เริ่มมาใช้ในเรื่องของการอาหารหนึ่งในนั้นก็คือที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับเขาทดลองนำใบกัญชาเอามาปรุงเป็นเมนูอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลายที่สำคัญคือตอนนี้เริ่มเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าไปทดลองชิมได้แล้วแต่ก็มีคำถามตามมาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมว่าเอ๊ะปกติใบกัญชาเนี่ยมันก็จะมีฤทธิ์อยู่แล้วนะครับอาจจะทำให้ต่อระบบประสาทเนี่ยมันเปลี่ยนไปการบริโภคใบกัญชาสามารถบริโภคได้วันหนึ่งเนี่ยไม่ควรเกินกี่ใบและการออกฤทธิ์เนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหนไปฟังคำตอบจากนักโภชนาการวิชาชีพกันครับ
สำหรับปริมาณที่เหมาะสมในการรับประทานกัญชาให้ได้ปลอดภัยและมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ ก็ยึดตามหลักภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยค่ะ ซึ่งแนะนำไว้ว่าสามารถกินกัญชาได้ต่อคนนะคะ ใน 1 วันไม่ควรเกิน 5 ใบถึง 8 ใบ คำว่าใบนะคะ ก็ต้องระวังผู้บริโภคเราก็ต้องระวังนะคะว่าใบแต่ละใบก็มีขนาดที่แตกต่างกัน ดังนั้นการรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาควรจะรับประทานแบบน้อยก่อนค่ะ อย่างเช่นครึ่งใบหรือ1ใบ ไม่ควรรับประทานมากและไม่ควรรับประทานติดกันเป็นเวลานานค่ะ สำหรับข้อมูลนะคะที่บอกว่าการใส่กัญชาหรือใบกัญชงลงไปในอาหาร แล้วจะทำให้อาหารนั้นมีรสอร่อย ข้อมูลนี้นะคะก็มีงานวิจัยถึงแม้จะมีงานวิจัยเชิงวิชาการที่ยังไม่มากนะคะ แต่ก็ระบุว่าสารเมาที่อยู่ในกัญชา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ THC นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มกลิ่นรสของอาหารนะคะ ให้มีกลิ่นหอมมากขึ้น เมื่อรับประทานไปแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคนี้ติดใจในความหอม ดังนั้นก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ที่ถ้าหากว่าอาหารผสมกัญชา จะทำให้กลิ่นของเขาค่ะเย้ายวนทำให้เราอยากรับประทานอาหารมากยิ่งขึ้นค่ะ
อย่างที่พี่แววแนะนำเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับเราควรจะบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะพอดีนะครับไม่มากไปไม่น้อยไปอย่างกัญชาเองเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ไม่เคยกินมาก่อนหรือว่าไม่เคยได้ใช้สารสกัดต่างๆเหล่านี้มาก่อนนะครับพี่แววก็แนะนำให้เริ่มจากน้อยๆปริมาณน้อยๆกันก่อนทีนี้ก็ไม่ใช่หมายความว่ากัญชากัญชงต่างๆมันจะดีกับทุกคนนะครับสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะครับหรือว่าหญิงตั้งครรภ์นั้นเนี่ยก็มีข้อระมัดระวังด้วยเหมือนกันแต่จะเป็นเพราะอะไรไปฟังต่อเลยครับ
สำหรับใบกัญชาและใบกัญชงนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่รับประทานยาละลายริ่มเลือดเป็นประจำ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของยาวาฟารินนะคะ กัญชาจะส่งผลทำให้ระดับยาวาฟารินที่เคยปกติในร่างกายของเราเนี่ยเพิ่มขนาดมากขึ้น ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราทำให้ค่าระดับของ INR มากขึ้นค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย ข้อมูลที่ถูกต้องก็คือ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคไตบกพร่อง โรคตับบกพร่อง โรคหัวใจและหลอดเลือด และผู้ที่รับประทานยาวาฟารินเป็นประจำ ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของกัญชา ไม่ว่าจะเป็นใบกัญชาสดหรือใบกัญชาแห้งค่ะ นอกจากผู้ป่วยที่มีกลุ่มโรคหัวใจ โรคไต โรคตับ และผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดที่ไม่ควรรับประทานกัญชาแล้วนะคะ ยังมีอีกหลายกลุ่มเลยค่ะ ที่จะต้องระวังหลีกเลี่ยงการรับประทานกัญชาให้มากที่สุด นั่นก็ได้แก่เด็กๆค่ะ เด็กเป็นวัยที่เรียนรู้นะคะ สมองของเขาต้องพัฒนา เขาไม่ควรกินอาหารที่มีกัญชานะคะ ถ้าหากจะเรียกเป็นตามระดับอายุก็คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 25 ปี ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาค่ะนอกจากนั้นนะคะ สตรีตั้งครรภ์แล้วก็แม่ที่ให้นมบุตรนะคะ ก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกัญชาอยู่ด้วยค่ะสำหรับสุภาพสตรีนะคะ ที่กำลังวางแผนจะตั้งครรภ์คุณก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ต้องระวังอย่างยิ่งที่ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีกัญชา เพราะว่ากัญชานะคะ ก็จะมีสารที่ทำให้ร่างกายของเราต้องทำงานหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบประสาทและสมองค่ะ
เมนูจากกัญชานั้นคุณผู้ชมต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าไม่มีโรคประจำตัวหรือว่าโรคอย่างที่นักโภชนาการได้ระบุไปเมื่อสักครู่นี้เพราะไม่เช่นนั้นกินเข้าไปแล้วดื่มเข้าไปแล้วอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้นะครับแต่ถ้าไปดูจุดประสงค์หลักๆของการปลดล็อกกัญชาก็คือเพื่อการศึกษาวิจัยในทางการแพทย์ปัจจุบันนี้การวิจัยในเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วไปฟังคำตอบจากทางกรมการแพทย์กันครับ
ประชาชนหลายคนอาจจะเริ่มรู้จักกัญชามากขึ้น ว่ามีส่วนผสมสำคัญ 2 ตัว ก็คือ THC กับ CBD แล้ว Palliative จะใช้อะไรดีนะคะสำหรับ Palliative Care เนี่ยเราอยากใช้ Mix Type ค่ะ คือทั้ง THC และ CBD ผสมกัน เพราะทั้ง 2 ตัวเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยก็จะช่วยลดอาการ 3 อย่างสำคัญของเราได้ ก็คือทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น รับประทานอาหารได้ดีขึ้น แล้วก็ลดอาการปวด การใช้ THC เพียวๆนะคะ ก็อาจจะทำให้คนไข้เนี่ยหลับมากเกินไป จนทำให้คุณภาพชีวิตในเวลากลางวันของเขาลดลง
ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ยึดจากประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ให้ปลดล็อกแค่บางส่วนเท่านั้นของกัญชานะครับ
ครับ อืม
ยกเว้นนะฮะคุณผู้ชมช่อดอกและเมล็ดกัญชาอันเนี้ยไม่อนุญาตนะแต่บางส่วนอื่นๆเนี่ยที่บอกไว้เพื่อการศึกษาแล้วการรักษาในโรคบางโรคเท่านั้นไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วเห็นแบบนี้แล้วโอ้จะไปปลูกเองปรุงอาหารเองไม่ได้นะครับผิดกฎหมายอยู่นะฮะ
ครับ ครับ อืม ครับ ไม่ได้ ครับส่วนที่เขาปลดล็อกมีอะไรบ้างผมเล่าให้ฟังนะครับมีช่อดอกมีเปลือกลำต้นเส้นใยกิ่งก้านรากคือทั้งหมดนี้ไม่ถือว่าเป็นยาเสพติดแต่ว่าบางส่วนคุณผู้ชมก็ยังใช้ไม่ได้นะครับที่สำคัญคือก่อนที่จะทำอะไรเช่นจะปลูกกัญชาเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องไปขออนุญาตให้ถูกต้องเขาก็จะมาพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ในการใช้งานดูว่าคุณจะพัฒนากัญชาเนี่ยไปในทิศทางใดนะครับจะปลูกไปมีโรงเรือนมีการบริหารจัดการที่เป็นระบบหรือไม่อย่างไรด้วยส่วนใครที่ติดตามช่วงรู้เท่ารู้ทันได้คำตอบแล้วก็ยกหูโทรศัพท์มาได้เลยนะครับ
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
027902293 นะครับตอบกันมาครับ5สายแรกเท่านั้นที่จะได้เสื้อที่สำคัญคือ5สายแรกต้องตอบถูกด้วยนะครับ
เอาล่ะครับเอาโทรมาให้ทันนะครับเมื่อสักครู่นี้มีคุณเกษมสิริบอกว่าสายไม่ว่าง
สายไม่ว่าง
ก็ลองโทรหน่อยนะครับโทรได้ถึง 10 โมงเลยนะครับ
ครับ